เด็กผู้ชายคนหนึ่งนะ เป็นเด็กที่บุรีรัมย์ ตอนอายุเจ็ดขวบนี่ มีอาการปวดหัวมาก แม่ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ไปหลายแห่งเลยนะ ก็ไม่หาย พออายุสิบเอ็ดขวบนี่อาการหนักขึ้นนะ ปวดหัวรุนแรงจนอาเจียนเลย แถมก็มีอาการตาพร่ามัวมองเห็นภาพซ้อน แม่เลยพาส่งโรงพยาบาล หมอพอทราบอาการนี้ก็ สันนิษฐานว่าเนื้องอกในสมอง เลยทำ ซี ที สแกน ปรากฏไม่เจออะไรเลยนะ ก็เลย เดาว่าสงสัยจะมีปัญหาด้านจิตเวช ก็เลย ส่งต่อให้หมอจิตเวช แต่ระหว่างที่ รอการส่งต่อเนี่ยนะ เด็กซึ่งแอดมิทอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ขณะที่กำลังรอ ก็มีพยาบาลเนี่ยเห็นเหตุการณ์ แล้วก็เป็นห่วงนะเพราะว่าถ้า เด็กคนนี้ไปให้ หมอจิตเวช รักษาสงสัยจะ อาการหนักขึ้นนะ เพราะว่า หมอคงให้ยา และยาก็คงจะทำให้เด็กเนี่ยมึนมากขึ้น พยาบาลนี่คนนี้ก็รู้นะว่าไอ้การรักษา อาการทางจิตด้วย ยาเนี่ยมัน อาจจะเกิดผลเสียกับคนไข้หนักขึ้นกว่าเดิม อดรนทนไม่ได้ก็เลยไปบอกพยาบาลรุ่นพี่ พยาบาลรุ่นพี่คนนี้ชื่อเกื้อจิตนะ บอกว่าเนี่ยพี่มาช่วยดูเคสนี้หน่อย หมอก็จะส่งไปให้จิตเวช ตรวจ หนูกลัวว่าเดี๋ยวจะ หนักกว่าเดิม พยาบาลเกื้อจิตก็เลย ไป เยี่ยมเด็กคนนี้ ตอนที่ไปนี่ก็พอดีนะแม่ แม่มาเยี่ยมลูก แกก็ยืนดูอยู่ห่างๆสักพักหนึ่งก็ เรียก แม่ของเด็กเนี่ยมาพูดคุยด้วย ถามว่าแม่ มีลูกกี่คน ก็มีสี่คน คนโตนี่เรียนมหาวิทยาลัย สวยเรียนเก่ง คนที่สองก็กำลังอยู่ม ห้าก็เรียนดี คนที่สามก็ไอ้นี่แหละนะ ไอ้นี่หมายถึงเด็กที่ป่วยเนี่ยอยู่ป ห้า ส่วนคนสุดท้องเนี่ย ตอนนี้อยู่ปสอง แปดขวบ พยาบาลก็ถามอีกว่าเนี่ย แล้วรักรักลูกเท่ากันไหม รักเท่ากันสิ จะไม่รักเท่ากันได้ยังไง พยาบาลก็ถามต่อไปว่าแล้วด่าเท่ากันไหม ไม่เท่ากันหรอก คนหนึ่งฉันไม่ด่าเลยนะมีไอ้นี่แหละ มันดื้อ ฉันทั้งด่าทั้งตี เมื่อวันก่อนเนี่ยก่อนที่มาโรงพยาบาลเนี่ยฉันก็ด่ามันแล้วก็ไล่มัน บอกมึงไปพ้นพ้นหน้ากูซะ พยาบาลถามต่อไปวันนะว่า แล้วเคยบอกรักลูกคนนี้หรือเปล่า ไม่เคยหรอก มีแต่ด่ากับตี มันดื้อ แล้วโง่ด้วย แม้กระทั่งครูนี่ก็ยังด่าว่ามันเหมือนวัวเหมือนควายเลย ทำไมไม่เก่ง นะไม่เรียบร้อยเหมือน พี่สองคน อันนี้พยาบาลก็เลย ถามแม่คนไข้ตอบว่าเนี่ยไหนช่วยเล่าประวัติของ แม่ให้ฟังหน่อย เธอก็เล่านะ เล่าว่า พ่อแม่เนี่ยมีลูกสามคน แล้วแกก็มักจะถูกพ่อแม่เนี่ยดุด่าอยู่เป็นประจำ จนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะว่ากับลูกชายนี่แม่ ไม่เคยว่าไม่เคย ตีเลยนะ มีแต่ฉันแหละที่ถูกว่าเป็นประจำ พูดไปเธอก็ร้องไห้นะ แล้วก็ เกิดได้คิดขึ้นมาว่าเนี่ย สิ่งที่ เธอทำกับลูกชายคนเนี้ย มันก็แทบจะไม่ต่างจากที่พ่อแม่นี่ทำกับเธอเลย เริ่มได้คิดแล้ว นี่พยาบาลก็เลยบอกว่าเนี่ย ฉันมียาวิเศษนะ พรุ่งนี้เนี่ย พาลูกกลับบ้านได้เลย นะ กลับไปถึงบ้านนี่ก็ให้แม่นะ กอดลูกคนนี้แล้วก็บอกว่ารักลูกนะ แล้วก็บอกตายายด้วยให้ทำแบบเดียวกันเลย แล้วก็ไปบอกครูด้วยนะว่าทีหลังเนี่ยห้ามด่าว่า เป็นวัวเป็นควายนะ แล้วก็ อย่าไปตีลูกอย่าไปตีเด็ก กล้าบอกหรือเปล่านะถ้าไม่กล้านี่เดี๋ยว ฉันจะไปบอกเอง ถ้ากล้า แล้วครูไม่เชื่อก็บอกว่าเนี่ยพยาบาลเกื้อจิตสั่งมา พยาบาลนี่แกก็ อยู่มานานนะใกล้เกษียณตอนนั้นนะ ก็ใครๆก็นับถือนะว่าเป็นพยาบาลที่ดีเอาใจใส่คนไข้ ครูก็คงจะรู้จักนะ ก็เลยให้แม่เนี่ยอ้างชื่อพยาบาลเลยนะว่าเนี่ย ทีหลังครูเนี่ยอย่า ด่าลูกนะว่าเป็นวัวเป็นควาย อย่าไปตีเขา แม่เนี่ยคงจะทำตามนะเพราะว่าคงสำนึกได้ว่า ไอ้ที่ตัวเอง ทำกับลูกชายคนเนี้ย มันก็ไม่ต่างจากที่พ่อแม่เนี่ยเคยทำกับตัวตัวเองไม่อยากจะให้พ่อแม่ทำกับตัวเองอย่างนั้นเนี่ย แต่ทำไมไปทำกับลูก เกิดได้คิดขึ้นมา แล้วก็คงจะทำตามที่ พยาบาลบอกนะ หนึ่งเดือนต่อมาเนี่ยพยาบาลก็ไปเยี่ยมบ้านนะ เยี่ยมบ้านของเด็กคนนี้ปรากฏว่าเด็ก หายป่วยแล้ว ไม่มีอาการปวดหัวตาพร่ามัว ผ่านไปหลายปีนะเด็กก็โตนะ เป็นเป็นหนุ่มเลย ป่านนี้คงจะ เกือบสามสิบแล้วมั้ง ก็แข็งแรงนะแล้วก็ปกติ ไอ้เรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะ เด็กปวดหัว อาการรุนแรงจนอาเจียน ตาพร่ามัว เห็นภาพซ้อนเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับร่างกายเลยนะร่างกายปกติ แต่สิ่งที่ ไม่ปกติคือจิตใจนะ จิตใจเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า อาจจะเกลียดตัวเองก็ได้ เพราะอะไรเพราะพ่อแม่ไม่รักหรือพ่อแม่เนี่ย แม่ไม่รักแม่ยังด่าว่า บางทีถึงกับไล่ให้ลูกไปไกลๆมึงไปให้พ้นกูนะ แล้วเด็กก็สังเกตนะกับ พี่กับน้องนี่แม่นี่ไม่เคยด่าว่าเลย แต่กับตัวเองเนี่ยโดน แต่เป็นเพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ นิสัยของเด็กก็ดื้อนะ ส่วนเรื่องการเรียนเนี่ยจริงๆเด็กก็อาจจะฉลาดก็ได้นะแต่ว่าพอเจอ ท่าทีของแม่แบบนี้ก็เลย ไม่เป็นอันเรียนหนังสือ หรือเด็กอาจจะหัวไม่ไวจริงก็ได้นะ แต่ว่าเด็ก แม้จะหัวไม่ไว ทำคะแนนไม่ดีนะแต่ว่า อาจจะเก่งด้านอื่นก็ได้ ด้านศิลปะก็ได้ แต่คนนี้เนี่ยแม่เนี่ย ก็ ใส่ใจนะหรือว่า ให้คุณค่านะ กับเฉพาะเรื่องความฉลาดเรียนเก่ง แล้วพอเจอเด็กดื้อเนี่ย ก็ยิ่งต่อว่าเด็กก็ยิ่งดื้อเข้าไปใหญ่ สุดท้ายพ่อแม่ก็เลย จะเรียกว่าขับไล่สายส่งก็ได้เด็กก็เลยแย่ ไอ้ความทุกข์ทางใจของเด็กนี่มันก็มีผลนะต่อร่างกาย และการเยียวยาเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ยมันไม่ใช่เยียวยาด้วยยา แต่ว่า ให้ความรัก นี่ขนาดเป็นเด็กที่บุรีรัมย์นะ ถ้าเป็นเด็กที่กรุงเทพเนี่ยหลายคนก็คงจะ เจอประสบการณ์คล้ายๆกันแต่อาการแสดงออกอาจจะแตกต่างกัน และเด็กพวกนี้เนี่ยนะพอ มีอาการเหล่านี้แล้วเนี่ยพ่อแม่ก็ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งระยะหลังเนี่ย ยัดมือถือให้ลูกยัดแท็บเล็ตให้ลูกเนี่ยแทนที่จะให้ความรักกับลูกให้เวลากับลูก เด็กก็เลย มีอาการเพี้ยนเข้าไปใหญ่ แต่ทั้งหมดนี้ก็น่าเห็นใจนะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ย ตัวแม่โดยเฉพาะตัวแม่เนี่ย ทำอย่างนี้กับลูกเพราะว่าเคย ถูกแม่ของตัวเองพ่อของตัวเองทำกับตัวเอง ไม่ชอบให้พ่อแม่ทำกับตัวเอง แต่ก็กลับส่งทอด การกระทำอย่างเดียวกันให้กับลูกนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ก็เป็นเรื่องที่เตือนใจได้ดีนะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ว่าความรักของพ่อแม่นี่มันสำคัญมากกับลูก ไม่ใช่ต่อจิตใจนะแต่รวมถึงสุขภาพกายด้วย เอาละเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตะพลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ